ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับพ่อ
ครับผม ครับ
ครับอืมคุณพ่อสะดวกคุยแล้วใช่ไหมครับตอนนี้
ครับสะดวกแล้วครับผม
ครับครับคุณพ่อได้วิ่งรถไหมครับวันนี้
อ่าอยู่รังสิตครับ
อ๋ออยู่รังสิต ครับผม ก็คือวันนี้เป็นโค้งสุดท้ายแล้วใช่ไหมครับพ่อ
ครับ
ครับที่ที่คุณพ่อว่าเลขเปลี่ยนนี่เลขเปลี่ยนหรือว่าเราต้องเพิ่มครับคุณพ่อ
เลขเลขน่าจะมาตัวที่นี่นะมาตัวเมื่อคืนนะเมื่อวาน
อ๋อครับครับพ่อทำไมล่ะครับ
ก็เลขมันขึ้นไม่ไม่เหมือนกันนะน่าจะคันแรกน่าจะเป็นตัวล่างแต่ก็ทิ้งไม่ได้นะคันแรกอ่ะ
ครับครับพ่อ
คันแรกก็ศูนย์หกสี่เนาะ
ครับครับพ่อ
คันนี้ก็ดูแล้วมันศูนย์ศูนย์สามสองอ่ะ
ครับครับพ่อ โอ้ศูนย์สามสองใช่ไหมครับพ่อ
ครับ
โอ้ครับแล้วแล้วลักษณะในการทำเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงครับคุณพ่อ
มันแตกต่างแตกต่างกันเลขเลขขึ้นไม่เหมือนกันไม่เหมือนตัวเดิม
อ๋อแต่ว่าในวิธีในการทำก็ทำเหมือนเดิมใช่ไหมครับพ่อ
ใช่ทำเหมือนเดิมเงินเก้ากาเหมือนกัน
อ๋อครับครับพ่อ อืมก็คือส่วนใหญ่ที่คุณพ่อถูกสามตัวบ่อยๆเนี่ยก็คือเอาเงินเก้ากามาทำอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับพ่อ
ใช่ครับเงินเก้ากาอย่างเดียวเลยครับไม่ได้ทำอย่างอื่นเลย
โอ้ครับครับพ่อ อืมก็คือเงินเก้ากานี้ก็คือว่าแม่นสุดแล้วใช่ไหมครับสำหรับพ่อ
ใช่แม่นสุดแล้วครับ
อืมครับครับ อ๋อก็คือคุณพ่อนี่ทำเมื่อคืนคืนวันเสาร์ใช่ไหมครับพ่อ
ครับ
อืม อืมก็คือว่าที่ที่คุณพ่อว่าตัวที่ให้มาขันแรกนี่ก็คือเป็นล่างใช่ไหมครับ
แต่มั่นใจว่าเป็นล่างนะอันแรกอ่ะ
อ๋อครับครับพ่อ
จะเป็นศูนย์หกหกสี่นั่นแหละเพราะว่าตัวนี้นะ
ครับ ครับพ่อ
ใช่ครับ
อืมก็คือตัวที่มาใหม่นี่คุณพ่อให้บนเลยใช่ไหมครับ
ให้บนเลยฮะ
อ๋อครับแล้วแล้วตัวเน้นนี่คุณพ่อจะเน้นเป็นตัวไหนครับคุณพ่อ
ศูนย์สามสองเลยตัวเดียวเลยครับ
โอ้ศูนย์สามสองตัวเดียวเลย
ใช่ครับ
อืมครับครับพ่อ อืมแล้วหลังหลังจากที่พ่อเนี่ยปล่อยชุดต่องวดมาแล้วนี่คุณพ่อฝันดีไหมครับ
เมื่อคืนไม่ได้ฝันอะไรนะเพราะเราทำแล้วไม่ได้ฝัน
โอ้ทำ แล้วตอนที่ปล่อยศูนย์สี่หกศูนย์หกสี่มานี่พ่อก็ไม่ได้ฝันอะไรใช่ไหมครับพ่อ
ฝันอยู่ฝันอยู่ไอ้นั้นฝันอยู่ฝันว่าอะไรเนาะ ฝันว่าลูกพี่เขาเปิดออฟฟิศใหม่
ครับ
ไอ้นั้นเอาเอานอนใต้หมอนนะ
โอ้ครับ
พอแล้วลูกพี่ไปเปิดออฟฟิศใหม่ ออฟฟิศใหม่เสร็จก็เดินไปหาเขาเขาก็ถอดเสื้อ แต่ลูกพี่คนเนี้ยที่เขา โกงค่าแรงรถเราวิ่งไง
ครับ
เอ่อโกงค่าแรงเราวิ่งแล้วก็ ขายรถให้เขาก็ <coughs> ตัดราคารถเราไง
ครับ
แล้วก็ฝันอยู่ๆก็ฝัน ฝันเห็นแกบอกว่าเปิดออฟฟิศใหม่อุ้ยสะอาดออฟฟิศใหญ่
ครับ
แต่เอารถตู้ไปจอดคนขึ้นเป็นแถวเลยคนเดินขึ้นเป็นแถวเลย
อ๋อ อ๋อ
แต่ไม่ใช่รถเรานะเป็นรถคันอื่น
ครับ
รถคันอื่น
อ๋อ
แล้วก็เดินไปหาเขา
ครับ
ก็ เอ้โทรศัพท์เราหาย หายแต่เบอร์โทรศัพท์มันแปดหกสองใช่ไหมเบอร์เบอร์โทรศัพท์ตัวนี้แหละเครื่องนี้แหละ
ครับ ครับพ่อ
หาย ก็คิดว่ามันก็ น่าน่าน่าจะดีน่าจะดีอยู่
ครับครับพ่ออ๋อฝันว่ามีคนมาขึ้นรถตู้อย่างนี้ใช่ไหมครับพ่อ
ครับ ครับ
อืมก็คือในในความหมายที่คุณพ่อฝันในลักษณะนี้นี่มันจะเป็นเรื่องดีใช่ไหมครับพ่อ
ลักษณะนี้เขา พ่อคิดว่าเขาอาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างในตัวเขาอ่ะเนี่ยแต่ว่าเรา
อ๋อ
เราน่าเนี่ยถ้าฝันอย่างนี้เราน่าจะฝันดีอ่ะ
ครับพ่อ อืม
แต่ถ้าฝันว่าได้กินกินทุเรียนแน่นอนเลย
อ๋อครับครับพ่อ
ใช่ถ้าฝันว่าเห็นคนถูกมันก็ถูกอ่ะ
อ๋อครับ
แต่คนที่ฝันเห็นชื่อโอไงชื่อโอ
อ๋อครับ อืม
โอก็ไม่ไม่ไม่มีผิดนะโอมันก็
โอก็ โอก็ออกออกหรือเปล่าพ่อ <chuckles>
น่าจะดี ใช่ใช่เมื่อน่าจะออกอะเนาะ
ครับครับพ่อ
เขาชื่อโออ่ะ น่าจะออกตัวนี้แหละแต่มั่นใจนะ
อืมครับ ครับพ่อ ครับ อืมที่ที่คุณพ่อทำขันน้ำมนต์ออกมาได้เนี่ยส่วนใหญ่จะมีเลขศูนย์ติดตลอดเลยเนาะพ่อเนาะ
ใช่สองขันนี่เลขศูนย์สอง เข้ามา เข้ามาไอ้วันนั้นเลขศูนย์มันมาตอนไหนเนาะ เพราะว่าวันเมื่อวานน่ะเลขศูนย์จะมา คู่ที่สอง
ครับ
มาตัวที่สอง เลขศูนย์จะมาตัวที่สองเสร็จแล้วก็มาเป็นเลขสามทีหลัง
ครับ
ครับก็ตีเป็นศูนย์ ศูนย์สามสองเลยครับ
อืมครับครับพ่อ อืมก็คือว่าในในในลักษณะที่พ่อถูกสามตัวสามตัวแต่ก่อนเนี่ยก็คือว่าเลขมันจะตรงกันอย่างนี้เลยใช่ไหมพ่อ
ครับ ใช่เลขมันจะขึ้นมาอย่างนี้เลยครับ
อ๋อครับครับพ่อ อืมก็ก็ชอบเหมือนแอดมินเหมือนกันผมก็คิดว่างวดนี้น่าจะศูนย์น่าจะมีบนครับพ่องวดนี้
เปิดข้างล่างบนเลยเนาะ
ครับเผลอๆทั้งบนทั้งล่างเลยแหละพ่อศูนย์งวดนี้
ใช่
ครับ
ใช่ก็คืออย่างนั้นแหละ
ครับครับพ่อ อืม ก็คือแต่ว่าเลขเลขตัวใหม่ที่คุณพ่อเอามาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมในโค้งสุดท้ายเนี่ยคุณพ่อยังไม่ได้เอาไปเสี่ยงใช่ไหมครับพ่อ
ยังยังไม่ได้เอาไปเสี่ยงเลยครับ
โอ้ครับครับ
พอทำเสร็จเมื่อคืนก็ไม่สบาย
ครับ
ไม่สบายก็นอนนอนอย่างเดียวเลย
โอ้ครับครับพ่อ
อืม
อืมครับแล้วคุณพ่อเนี่ยสำหรับแนวทางตัวนี้นี่คุณพ่อได้บอกใครแล้วบ้างครับตอนนี้
ไม่บอกใครครับบอกแต่พรรคพวกกันสามสี่คน
อ๋อครับครับ
ค่ะ
ครับ
อืมแล้วแล้วแล้วที่เลขมันขึ้นมาศูนย์ สามสองใช่ไหมพ่อ
ใช่ครับใช่
ศูนย์สามสองเนี่ยใครใครเป็นคนตีให้ครับคุณพ่อ
ตีเองนะงวดนี้
อ๋อครับ
ตีเองเลยครับแล้วเจ๊เขาก็บอกใช่ตัวตัวเดียวกันตอนนี้ พอบทให้เขาเยอะเขาก็เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ครับ
ครับเพราะเราทำมาเยอะแล้วเขาเอาไม่ได้สักทีไงมัน
ครับ
เขา เขา ไม่ใช่นักเล่นเนาะ
ครับพ่อ
ทะเลาะกันในเรื่องนี้แหละบอกให้ซื้อเยอะๆเพราะเราซื้อซื้อไม่ได้อะเพราะซื้อมันไม่ออก
อ๋อครับครับพ่อ
ได้ เราก็
อืม
จนยาเราต้องซื้อติดมั่งต้องให้เราบังคับให้เราซื้อไง
ครับพ่อ
อืม
ก็คือทุกครั้ง
แต่นี่เขาให้เปิด อ่าครับ
ครับพ่อ อืมก็คือทุกครั้งที่คุณพ่อถูกเนี่ยถูกมาหลายๆงวดนี่ก็คือคุณพ่อไม่ได้ซื้อเลยใช่ไหมครับ
ที่เป็นคนซื้อเองแต่ก็ซื้อที่ละนิดทีละหน่อยเขาเขาซื้อไม่เยอะ นอกจาก
อ๋อ
พ่อขอเขาจริงๆเนี่ยพอขอเขาจริงๆเนี่ยเขาจึงให้
ครับ
ไอ้จริงๆอยู่ประมาณสองสามเที่ยวนะที่เขาท่านให้มานะให้ซื้อเองอ่ะ
ครับ อืมครับครับพ่อโอ้ก็คือว่าแต่ละรอบนี่พ่อจะรู้ได้ยังไงครับว่าที่ท่านให้มาเนี่ย เลขคุณพ่อจะซื้อได้งวดไหนบ้างครับพ่อ
เขามาฟันบอกเรา บอกให้ซื้อ
อ๋อ
ซื้อเองได้แล้วนะเพราะงวด
ครับ
งวดที่แล้วยังเสียดายแอดแต่แอดโทรมาก็ถูกเยอะเลยแหละเพราะว่ามั่นใจว่าตัวนี้แน่นอนเนี่ย
ครับ อ๋อ
เสียดายแต่งวดนี้ก็มั่นใจตัวนี้แหละสามสองสามสองนี่แหละ
อ๋อครับครับ เห็นเห็นคุณพ่อส่งมาอยู่ครับแปดสี่สอง
ใช่ครับ
<chuckles>
ใช่แปดสองสี่ใช่ไหม
ครับครับพ่อ
นั่นแหละว่าจะถ้าถ้าถามก็จะให้แปดสิบถ้าหวยจะออกวันนั้นมันจะออกถ้าออกก็เป็นแปดสองสี่ถ้าถ้าไม่ถ้าถ้าเป็นสี่สามมันจะเป็นสี่สามเลย
อืมครับครับพ่อ
ไม่มันจะเป็นอย่างนั้นแต่วันนี้มันก็
ก็ ซื้อ ครับซื้อคืนอีกตัวหนึ่งก็ถูกสามตัวเลยเนาะพ่อเนาะ <chuckles>
จะเน้นศูนย์ใช่ ใช่ วันนี้ก็ศูนย์สามสอง
ครับ
ศูนย์สองสาม
ครับ
ใช่
อืมครับครับ แล้วตัวที่พ่อ
สามศูนย์อย่าอย่าทิ้ง
ครับพ่อ
ศูนย์เนาะค่ะเนาะ
สามศูนย์ใช่ไหมพ่อ
ใช่ศูนย์ใช่ตามตามตามสูตรเพราะเลขมันวิ่งมันวิ่งอยู่เลขเลขศูนย์จะอยู่ล่างอ่ะเหมือนเลขศูนย์จะสองตัวด้วยซ้ำงวดนี้
โอ้ครับครับพ่อ
สังเกตดูในขันจะมาเลขศูนย์ พอทำเสร็จแล้วแหละแต่คนถามบอกว่าขอให้ชัดๆหน่อยก็ท่านก็เลยมาชัดเป็นศูนย์อีกตัวหนึ่งอ่ะ
อ๋อครับครับพ่อ
เลยมันมาแปลกๆมาเป็นศูนย์ศูนย์สองตัวก็ตีศูนย์สามสองเลย
ครับครับพ่อ ครับแต่ว่าหกศูนย์หกสี่นี่ไม่ต้องไม่ต้องกลับเป็นศูนย์เก้าใช่ไหมพ่อเอาศูนย์หกตรงๆเลยใช่ไหมครับ
ศูนย์หกสี่เลยไม่ เลขไม่เคยกลับเนาะ
โอ้ครับ
ทำมาเลขไม่เคยกลับกลับหัวกลับหางเลยนะ
ครับครับพ่อ
ถ้านอกจากหกเป็นเก้าแค่นั้นแหละแต่นี่มันมันลักษณะนี้มันเป็น
อืม
มัน มันขึ้นมาเหมือนกับเลขหนึ่งที่สองสองหนึ่งอ่ะมันลักษณะม้วนม้วนหางแบบแบบเดียวกัน
อ๋อ ครับพ่อ
เราก็เลยบอกว่าถ้าเป็นอย่างนี้น่าจะเป็นหกสี่เลยถ้าเก้าเขาจะม้วนหางอีกแบบหนึ่ง
ครับ
หกเขาจะม้วนหางอีกแบบหนึ่งเราก็เลยตีเป็น
อืม
ศูนย์หกสี่ศูนย์หนึ่งสี่เงี้ย
ครับครับพ่อ
นั่นแหละครับ
ครับครับโอเคครับผมวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณพ่อนะครับผมสำหรับแนวทางโค้งสุดท้ายวันนี้นะครับผมขอบคุณมากๆครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับครับ
ครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เลยนะครับสำหรับแนวทางของพ่อเกิกขันน้ำมนต์โค้งสุดท้ายนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นแนวทางของคุณพ่อได้มาศูนย์ สาม สองเป็นตัวเน้นนะครับท่านผู้ชมยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคมีลาภเฮงๆปังๆทุกท่านนะครับผมแคปหน้าจอกันเอาไว้เลยนะครับผมมีตัวเด่นแล้วก็ตัวรองนะครับนะครับ ยังไงก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ